ถวายความเคารพค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ณ ศาลาจตุรมุข ทุ่งศรีเมือง นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และประชาชนชาวอุบลราชธานี ลงนามถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน ในการนี้เทศบาลนครอุบลราชธานี เปิดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ได้ที่ศาลาจตุรมุขทุ่งศรีเมือง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป
ประชวรโดยเร็วเทอญ